เมื่อส่งค่าที่แถวค่ะปากไป เจ็ดสิบเจ็ดนะคะเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นเสียงป้าเพียดค่ะเนาะเฮาคายยาวกะ ฝากทางในค่ะเนาะเฮาคามาเรียนผักทางในค่ะเนาะ จออาปอจับดออาปอดับ ตออาปอตับ จับ ดับตับ จออาปอจาบดออาบอดาบออาบออาบ จาบดาบอาบ จออีบอจิบดออีบอดิบ บออีบอปีบ จีบดิบปีบ จออีบอจีบ บออีบอบีบ หออีบอหีบ จีบบีบหีบ ทออือบอทึบ ออือบออึบ ยออือบอยึบอำใจ ยออือบอยึบอ่า อักษรต่ำค่ะนะทึบ อึบยึบ คออือบอคืบ สออือสออือบอสืบ ยออือบอ ยืบ คืบสืบยืบนะคะเนาะ บออูบอบูบ <coughs> กันต่อค่ะชออูบอ ชุบ <coughs> ทออูบอทุบ บุบชุบทุบนะคะ จออูบอจูบ ตออูบอตูบ สออูบอสูบจูบตูบสูบในคณะพี่น้องครับ อ่านขึ้นจังไหนคะเนาะเตรียมโฮมตัวค่ะจับดับตับ จับดาบอาบ จีบดีบปีบ จีบบีบหีบ ทึบอึบยิบ คืบสืบยืบ บุบชุบทุบ จูบตูบสุบในค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ตั้งแต่ในแต่ก็ นับสิบนะคะ นับสิบ นั่นเป็น รับ รับมีด อันนี้เป็นนับสิบนะครับบอกว่านับหนึ่ง สอง สามต่อถึงสิบนั่นนะเนาะ รับมีดนะครับรับมีดครับ เขาได้ออกเขาได้ออกเสียงว่ารับ มีดนะครับนะ จับดาบจับดาบในยิบหลับยิบหลับนะครับเนาะเอาค่ะนั่นได้ก็เป็นตอนฝึกรู้ เสียงป้าเพียดใต้เฮานะครับเนาะพี่น้องค่ะเล่มสีในกระแดงไหลวางก็ยาวด้วยกันนะลูก กระแดงสามวางในแก้วครับพี่น้องค่ะตียาวค่ะ ตียาวค่ะนะปรับสีปรับหน่อยปรับอันในกำพองก็ถามว่าซื้อดีเลยค่ะไหนเจ้าไหน พออยู่เมืองไทย แต่ก็อันนั้นน่ะเนาะก็ซื้อที่ใน Lazada อะไร ในละละสไตล์ตั้งอย่างก็นั่น บ่ลืมมาจึงก็ มีสองอันน่ะเนาะแอปอันเป็น ขายในออนไลน์อันตั้มเจอไหลเต้ๆนั่นค่ะนะ เอาค่ะก็ก็สั่งที่ใน Lazada ก็ไหลอยู่เขียนว่าภาษาไทย ในก็มันเดี๋ยวออกมาเป็นหลายอย่างก็พี่น้องค่ะกันเลือกด้วยจองเหมือนกันนั่นน่ะเนาะเอาปั๊บจะในกันเลือกด้วย มันได้มีเล่มหนึ่งต่อถึงเล่มสี่นะครับเมื่อเร็วค่ะเป็นเพเป็นพี่น้องเข้ามาในพอที่เยี่ยวกันทั้งสี่ปั๊บเอาค่ะอ๋อ ฟีดแบ็กได้เป็นคือแต่ก็ฮู้นั่นน่ะเนาะกวนอันเล็บเฮนได้ก็ได้แลบไลอยู่กวนอันอืมเล็บเฮนก็ไหลนั่นค่ะเนาะอันนี้เป็นข้อตอบ อันอันแจดอันมาเนาะนี่ค่ะเนาะก็อย่าเป็นคือก็เลยพี่น้องค่ะ ตันเฮนขิงแล้วก็เฮนค่ะได้ก็ค่ะ เป็นแพไว้ปันเป็นตอนเป็นตอนต่อบ่ยาวนั่นค่ะเนาะอ่าหลู่ที่เลยก็พี่น้องค่ะถามมาเลย <coughs> กันดอกค่ะถามมาเลยในค่ะเนาะยก็ คอมเมนต์ มากำซื้อก็ได้ลีเนี่ยค่ะเนาะพอส่งมาที่ ลิกพอส่งลิกมาที่ Messenger ที่เอ่อข้อความในคำพอสู้ต้วยในค่ะเนาะ